นิทานเรื่อง ชายอาภัพ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีชายหนุ่มชื่อทองสุข ทองสุขนั้นเป็นลูกชายของนางสายกับตาเสริม นางสายนั้นตอนนี้กำลังเจ็บป่วยออดๆแอดๆทำให้ทองสุข ลูกชายนั้นเป็นห่วงแม่มาก อยู่มาวันหนึ่ง ในขณะที่นางสายนั้นหกล้มจากการทำสวนและทำไร่ ทำให้สุขภาพของนางสาย แม่ของนายทองสุขนั้น แย่ลงกว่าที่เป็นอยู่ นางสายที่นอนบนเตียงนอนโดยมีนายทองสุขกับตาเสริม สามีและลูกนั่งเฝ้าข้างเตียงอยู่นั้น แม่ครับ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ผมจะหาเงินไปซื้อยา มารักษาแม่เอง นายทองสุขพูดด้วยสีหน้าที่เป็นกังวลมาก ทางด้านนางสาย หายใจไม่ทั่วท้อง ได้แต่พยักหน้าให้กับลูกชาย เพราะนางรู้ตัวเองดีว่า สุขภาพของนางนั้น เริ่มแย่ลงเรื่อยๆ นางจึงได้หลับไป นายเสริมพูดปลงตกต่อหน้าลูกชายออกมาว่า ไอ้ทองสุขเอ้ย เอ็งก็ต้องทำใจ แม่ของเอ็งนั้น ป่วยมาหลายปีแล้ว อย่าคิดมากเลยลูก ทองสุขหน้าเศร้าหมองมองไปที่แม่ของตน ที่กำลังหลับด้วยอาการเจ็บป่วยอยู่นั้น หลายเดือนผ่านไป หลังจากที่นางสายได้อาการทรุดลงเรื่อยๆ ก็ทำให้นางสายนั้น ได้จากไปอย่างไม่มีวันหวนกลับ ปล่อยให้นายทองสุข ลูกชายนั้นอยู่กับนายเสริมตามลำพัง พระสงฆ์หลายรูปมาสวดฌาปนกิจให้กับนางสาย โดยมีนายทองสุข ลูกชายบวชหน้าไฟให้ พร้อมกับจัดแจงงานศพทุกอย่างให้กับนางสายผู้เป็นแม่ ส่วนนายเสริมนั้น หลังจากที่เมียได้ตายจากไป ศพยังไม่ทันเผา นายเสริมก็ได้ไปติดเด็กสาวรุ่นลูก เด็กสาวที่ชื่อกลอยใจ นี่ไอ้ทอง พ่อของเอ็งมันไม่มาเผาผีแม่เอ็งเลยหรือ ชาวบ้านที่มาร่วมงานต่างพากันติฉินนินทา เมื่อไม่เห็นว่าตาเสริมนั้นมางานศพภรรยาที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา เออ นางระเบียบ ข้าเห็นตาเสริมมันไปก่อรอก่อติดนางกลอยใจ สาวน้อยแม่ลูกหนึ่งที่ท้ายบ้านนนน่ะ หลังจากเสร็จงานศพ นางสาย ตาเสริมก็ได้พากลอยใจมาอยู่ที่บ้านด้วย นี่ไอ้ทองเอ้ย นี่แม่ใหม่ของเอ็งชื่อกลอยใจ ไหว้แม่ใหม่ของเอ็งซะสิ แล้วเอ็งก็รักแม่กลอยใจให้เหมือนกับแม่เอ็งด้วยล่ะ นางกลอยใจแท้จริงแล้วไม่ได้รักตาเสริม จริงๆเพียงแต่ต้องการเงินจากตาเสริม เพื่อไปซื้อของมาประโคมความงามของนางก็เท่านั้นเอง ไม่เป็นไรหรอกจ้ะพี่จ๋า พี่เสริมจ๊ะ อย่าได้ว่าทองสุกเลยนะจ๊ะ ฉันไม่ถือหรอกจ้ะ ฉันรักพี่เสริม ฉันไม่ว่าอะไรหรอกจ้ะ นางกลอยยิ่งเสแสร้งต่อหน้าตาเสริม ทำให้ตาเสริมนั้นยิ่งหลงเมียเด็ก และในทุกวันตาเสริมก็จะออกไปหางานทำ ใครจ้างให้ทำอะไร ตาเสริมก็ทำหมด ขอให้ได้เงิน และก็ได้นำเงินที่ได้มาบำรุงเมียเด็ก โดยลืมไปว่า ทองสุขลูกชายนั้นลำบากเพียงใด เพราะต่อหน้านางกอยใจก็พูดดี แต่พอลับหลัง ตาเสริมนางกอยใจก็ใช้ทองสุขสารพัด ทั้งหาบน้ำ ตัดหญ้าให้วัวออกไปเลี้ยงควาย และยังสั่งให้นายทองสุขนั้นทำอาหารให้ตนกินด้วย ถ้าหากนายทองสุขไม่ทำ นางกลอยก็จะฟ้องและใส่ความทำให้ตาเสริมนั้นดุด่าลูกชาย เพราะถ้าหากนายทองสุขไม่ทำ นายทองสุขก็กลัวว่าจะผิดใจผู้เป็นพ่อไม่อยากให้ผู้เป็นพ่อนั้นต้องลำบากใจ ชายผู้อาภัพอย่างนายทองสุขจึงได้อดทน อดกลั้น ก้มหน้าก้มตาทำหน้าที่ของตน ถึงแม้ว่าจะลำบากกายและลำบากใจเพียงใดก็ตาม หลายเดือนผ่านไป ตาเสริมนั้นที่ทำงานหนักมากเกินไป จนลืมอายุของตนเอง นายเสริมหาเงินได้น้อยลง บวกกับอดออม อดกิน เพื่อเก็บเงิน เอาไว้ให้เมียเด็กอย่างกอยใจ เอาไว้ใช้จ่าย เสริมความงาน อยู่มาวันหนึ่ง นายเสริมโมโหลูกชายมาก ที่ไม่ช่วยทำงานบ้าน เพราะถูกกลอยใจนั้นใส่ความเข้า จึงได้ไล่นายทองสุขลูกชายนั้นออกจากบ้านไป ไป ไอ้ลูกไม่รักดี ต่อไปนี้เอ็งไม่ใช่ลูกข้า ไอ้ลูกไม่รักดี เอ็งจะไปไหนก็ไปไป ทองสุขได้เดินออกจากบ้าน พร้อมทั้งน้ำตามองไปทางไหนก็มืดแปดด้าน สิ้นหนทาง ทั้งเสียใจที่พ่อของตนนั้น หลงเมียเด็กจนลืมลูกชายไปเสียแล้ว นายทองสุขจึงได้เดินทางเข้าวัด เพื่ออาศัยข้าวก้นบาท หวังจะได้กินประทังชีวิต และช่วยหลวงตาทำงานปัดกวาดลานวัด และดูแลความเรียบร้อยภายในวัด ทางด้านกลอยใจเห็นว่าตาเสริมนั้นเริ่มทำงานไม่ไหวแล้ว นางจึงได้ยุยงให้ตาเสริมนั้นขายวัวและควายควายที่มีอยู่ พี่เสริมจ๊ะ ในเมื่อทองสุขก็ไม่อยู่แล้ว ไม่มีใครดูแลวัวดูแลควายแล้ว หาบน้ำเกี่ยวหญ้าฉันก็ไม่ทำหรอกนะจ๊ะพี่ นี่พี่ก็ไม่ค่อยสบาย เอาไว้วัวควายก็เป็นภาระของเราเสียเปล่าๆ ฉันว่าพี่ขายวัว ขายควายไปเถอะนะจ๊ะ ตาเสริมด้วยความที่หลงจึงได้ขายวัว ขายควาย และเงินที่ได้ก็ได้มอบให้กับกลอยใจเก็บไว้จนหมด หลายเดือนผ่านไป ทองสุขก็ได้อยู่ที่วัดและได้ช่วยหลวงตา ส่วนพ่อของตนนั้นหมดเงิน หมดตัว มิหนำซ้ำ ตาเสริมนั้นยังทำงานไม่ได้ นางกลอยใจจึงได้ขนเอาข้าวของที่พอมีค่าในเรือนนั้นไป ปล่อยให้ตาเสริมนั้นนอนเป็นผักอยู่คนเดียวที่บ้าน ชาวบ้านต่างพากันสมเพชและเวทนา จึงได้พากันคุยที่วัด ถึงเรื่องที่นางกลอยใจนั้นหนีไปกับผู้ชายคนใหม่ ทองสุขพอได้ยินเรื่องของพ่อเข้าจึงได้กราบลาหลวงตา เพื่อกลับมาดูแลปฏิบัติตาเสริมพ่อของตนเอง ไปเถอะพ่อทอง ยังไงเสีย ตาเสริมก็เป็นพ่อของเจ้านะ เจริญพร เมื่อกราบลาหลวงตาแล้ว นายทองสุขก็ได้กลับมาดูแล และปรนนิบัติหุงหาอาหาร ทำกับข้าวกับปลา ให้กับตาเสริมพ่อของตนนั้นได้กิน ทองสุขเอ้ย พ่อขอโทษนะ ที่พ่อฟังคำขว้างเดียว พ่อหน้ามืดตามัว หลงผิดเป็นชอบ ตาเสริมรู้สึกสำนึกผิดเมื่อเห็นลูกชายมาดูแลปฏิบัติตน ต่างกับกลอยใจที่ตนนั้นทั้งรัก ทั้งหลงประคบประงม หาเงินทองให้ใช้มิได้ขาด เมื่อได้ฟังดังนั้น ทองสุขลูกชายจึงตอบพ่อไปว่า ไม่เป็นไรหรอกนะพ่อ มันก็ผ่านมาแล้ว ผมไม่คิดโกรธเคืองพ่อหรอกครับ พ่อจงรักษาเนื้อรักษาตัวนะพ่อ ส่วนกลอยใจนั้น นางทำยังไงก็จะได้แบบนั้น สักวันกรรมจะตามสนองนางเองกับสิ่งที่นางได้ทำลงไป สองพ่อลูกเมื่อเข้าใจกันแล้ว นายทองสุขก็ได้ดูแลพ่อจนอาการของพ่อนั้นดีขึ้นตามลำดับ และตาเสริมก็ได้หายดี กลับมาสุขภาพดีตามวัยอีกครั้ง ส่วนนายทองสุขก็ได้ออกไปรับจ้างทำงานทุกอย่าง จนมีเงินพอที่จะซื้อวัว ซื้อควายได้อย่างละคู่ และได้ทำนา ปลูกข้าว ปลูกมันเสริม ทั้งสองพ่อลูกมีชีวิตที่ดีขึ้นตามลำดับ และได้ดูแลกันอย่างมีความสุขตลอดไป จบแล้วนะคะ เรื่องราวของชายอาภัพ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากชื่นชอบ ขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและรับฟัง ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ